มาถักใบดาวเรืองนะคะ ใช้ไหมอีเกิลสี่พาย เข็มขนาด สองจุดศูนย์ นะคะ ใช้ไหมสีเขียวขี้ม้า ลักษณะใบจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ถักไปแบบ ไม่เป๊ะนะ แพทไม่เป๊ะเลย มันก็จะได้งานมาเป็นแบบนี้ ก็คือบางอย่าง มันอาจจะเป๊ะผิดไม่ได้ แต่เนี่ย คือลืมตรงนี้ลืมนะคะ ลืม ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า งานบางอย่างมันแพทมันไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะ เพราะว่านี้พอทำเสร็จมาแล้วเพิ่งจะเห็น ก็ไม่อยากจะดึงออก เพราะว่าถัก ถักเสร็จแล้วว่าเพิ่งจะเห็น จะดึงก็กระไรอยู่นะ มัน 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 มันใช้เวลาถักนานมากนะคะ ใบหนึ่ง ตัวนี้เป็นใบดาวเรืองนะคะ ใช้ไหม ไหมพรมสีขี้ม้าเนี่ย เวลาที่ไป ประกอบกับดอกสีอะไรเนี่ย มัน มันจะค่อนข้างที่จะ ขึ้นน่ะ มันเข้ากันน่ะ สีมันเข้ากันน่ะนะ ก็เลยจะแนะนำให้ใช้สีขี้ม้าดีกว่า ก็จะมีลวดนะ ลวดก็ ความยาวของลวดเนี่ย ส่วนมากก็จะใช้ประมาณ สิบ นิ้ว อันนี้จะเป็นลวดเส้นเล็กแล้วก็นิ่มนะคะ แบบนิ่ม ความยาวก็จะประมาณนี้ เวลาที่เราทำงานดอกไม้อะไรพวกนี้นะ อุปกรณ์พวกนี้เป็นครีมตัดครีมหนีบลวดอะไรพวกนี้ มัน มันจะต้องมีนะคะ มันจะต้องมีติดไว้ แล้วก็ปืนกาวเนาะ พวกกาวอะไรพวกเนี้ย ต้องมีติดไว้นะ พวกใช้ทำงานฝีมือนะคะ ถักโซ่นะ ใช้โซ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า โซ่ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะ เอาลวดมาเลย เราจะปักลงนับ หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม เราจะถัก X ในหลักแรกนะคะ ถัก X พอถัก X เราจะถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้จะเป็นช่วงกลีบ กลีบเล็กๆนะคะ เริ่มต้น ตรงนี้จะสั้นนิดนึง พอเราได้โซ่หกนะคะ เราจะนับมาหนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม แล้ว x แล้วก็ x หลักที่สอง สาม สี่ เราจะใช้ x นะคะ สี่หลัก พอเสร็จแล้วเรามา x ที่ตรงนี้จะเป็นโซ่หลักนะคะ โซ่หลักนะ เป็นตัวแกน แกนใบ ก้านใบ แกนใบเนาะ เราจะมาปักตรงที่โซ่ของแกนใบนะคะ แล้วเราก็ x ทับโซ่ ได้แล้วหนึ่งกลีบ แล้วเราถัก x ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ก็คือเราถัก x เพื่อให้ช่วง ช่วงกลีบเนี้ยมันมีระยะห่างกัน ถักโซ่ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราใช้โซ่แปดนะคะ ตัวใบตัวเนี้ยมันจะยาวกว่าอันนี้อีกนิดนึง แล้วเราก็นับลงมา หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มา x ตรงที่แกน แกนใบนะคะ x ทับลวดด้วยนะคะ เวลาที่เราถักกลับมาฝั่งเนี้ยก็จะเหมือนกัน ถักจำนวน x เท่ากันนะคะ ทั้งสองฝั่งเท่ากัน เสร็จแล้ว x x ที่โซ่ โซ่ของแกนใบนะคะ สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้จะใช้สิบ ก็นับลงมาเหมือนเดิม นับโซ่มาหนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงที่โซ่หลักที่สาม แล้วเราก็ปักลง ก็จะได้ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ได้โซ่แปด อ่า ได้ x แปดหลักนะคะ แล้วเราก็มา x ตรงที่หลักโซ่ของแกนใบนะคะ เนี่ยนะ โซ่แกนใบ แล้วเราก็ x นะคะ แล้วเราก็ x มาสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองอันนี้จะเท่ากัน แล้วก็นับลงมาสองนะ แล้วก็มา x ตรงหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ x แล้วก็ถักโซ่ไปสาม ถักโซ่ ถัก x ไปสามนะคะ x ไปสาม หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันก็จะจำนวนเท่ากับก้านนี้นะคะ ก้านนี้นะ เพราะว่าเราจะลดแล้ว นับลงมาหนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ X ตรงโซ่นะคะ โซ่ของแกนใบ แล้วก็ถัก X ไปสาม สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม พอได้ พอได้สาม เราจะถักขนาดเท่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วก็นับลงมา หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม x หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดแล้ว แล้วก็ x ตรงนี้ก็จะ x หนึ่ง x ได้หนึ่งแล้ว เรา ตรงนี้ถักโซ่ไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม เรามาจัดระยะลวด ให้มันพับทบลงมาได้ครึ่งนะคะ ให้มันได้ครึ่งครึ่งตรงนี้เราจะ พอได้โซ่สาม สี่ ห้า นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงหลักที่สาม แล้วก็ x หนึ่ง สอง แล้วก็ปักลงจุดตรงนี้นะคะ จุด จุดที่มันจบ ปักลงไป แล้วปักลงตามเขาเรียกว่าอะไรนะ แกนใช่ไหม แกน แกนใบ x นะ แล้วก็เดี๋ยววางก่อน แล้วเราตรงเนี้ยลวดมัน มันโค้งอยู่เรามาหักลวดให้มันชิดกัน นี่ เพื่อที่จะได้ปิด ให้มันชิดกันนะเพื่อมันจะได้ปิด เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่นะคะสักถักโซ่ไปหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะเราจะทำก้านแบบนี้ แล้วเราก็นับลงมาสองนะ แล้วก็มาปักลงที่หลักที่สาม ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้มันยาวนะ เราสามารถถักโซ่ขึ้นไปเมื่อกี้ถักโซ่ห้าใช่ไหม เราต้องการให้มันยาวเราก็ถักโซ่ไป หก เจ็ด แปด ก็ได้ แต่ก็อย่าอย่ายาวเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ายาวมากมันก็ มันก็จะดูไม่ค่อยไม่ค่อยสม ไม่ค่อยสมดุลนะคะ ถ้าถามว่าแล้วเราทำไมไม่ถักโซ่ ถักโซ่ที่มันเป็นแกนกลางอะเลยออกมา อันเนี้ย ก็คือใช้โซ่ที่เป็นแกนกลางที่มันเลยออกไปยื่นออกไป ปรากฏว่าตรงนี้มันใหญ่ พอมันใหญ่แล้วมันก็ดูไม่ค่อยจะสมดุลเท่าไหร่ ก็เลยใช้วิธีการทำโซ่แล้วก็ค่อยบก X ลงมา อันเนี้ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ระยะไม่เท่ากัน อาจจะหมิ่นเหม่กันนิดหน่อยนะ แล้วก็ถักโซ่ไปสาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อันนี้ก็จะถักด้วยโซ่ แปดนะคะ อันนี้ก็จะโซ่สิบ โซ่สิบอ่ะเราจะใช้สองอัน ถ้าเกิดเราจำได้นะ ใน ใน ในทีแรกเราก็จะถักเหมือนกันอย่างเงี้ย จนมาถึงจบสุดท้ายเนี่ย ใช้โซ่หกนะคะ เดี๋ยวเราถักกลับไปนะ แล้วถ้าถามว่าแล้วจำไม่ได้ล่ะคะว่าไอ้เริ่มตรงเนี้ยแต่ละเส้นน่ะ มันถักโซ่เท่าไหร่ x เท่าไหร่ ก็ต้องดูคลิปเริ่มต้นใหม่นะคะ ดูเริ่มต้นคลิปเลย เพราะว่าย้อนกลับมาก็ฝั่งตรงข้ามเราจะใช้เท่ากัน หรือถ้าเกิดเราลืมบ้างอะไรบ้างผิดพลาด หนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยในการใช้โซ่ใช้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องดึงนะ ไม่ต้องดึงไม่ต้องรื้อนะคะ เพราะว่า งานแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะคะ ไม่ต้องเป๊ะทุกระเบียบนิ้วนะ อันนี้พอจบแล้ว เราจะมา ปักเข็มที่ฝั่งนี้เพื่อที่จะจบ ปักเข็มลงไปนะคะ แล้วเราก็ รอหอเลื่อนห่วงหรือว่า C นะคะ แล้วเราก็โซ่หนึ่งแบบนี้ เราก็มาจัดมายืดนะคะ มายืด อย่างที่บอกนะ ถ้าต้องการตัวนี้ยาวให้ถักโซ่เพิ่ม ถักโซ่เพิ่มไปก็จะได้ความยาว คราวนี้ถ้า ถ้าหากตรงนี้ใครไม่ชอบมันห่างเกินไปนะคะ อยากได้ทีๆแบบนี้ ให้ลด ลดจำนวน x ตรงนี้นะคะ เพราะ x ตรงเนี้ย เราจะถักที่สามใช่ไหม เราก็ลดเหลือสองนะคะ ลดเหลือสองก็ได้ ให้เราไปปรับเปลี่ยนการใช้เอานะคะ อันนี้เราจะจบแล้วนะ เราก็มา จัดจัดจัดแล้วเราก็จะ เอาห่วงไปใส่ลวดไว้หนึ่ง อัน แล้วเราก็บิดลวดนะคะ แล้วเราก็จะพันก้าน เราจะพันแค่รอบเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องไปพันกับตัวก้านดอกอีก เพราะว่า ถ้าพันสองรอบอะ เดี๋ยวมันจะดูหนาเกินไป ก้านใบมันจะใหญ่เกินไปนะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เราแตะกาว เพื่อที่จะตัด ถ้าใครคิดว่าใบมันห่อขึ้นมาเงี้ย เราจะทำยังไง เราใช้ตัวหนีบหรือว่าเตารีดก็ได้นะคะ วาง วางลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มันห่อขึ้นมาก็ได้นะ มันเป็นงานที่ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะคะ แต่ว่า เอาไปประกอบกับชิ้นงานแล้วอ่ะ มันก็จะเข้ากันกลมกลืนกันโดย โดย โดยธรรมชาตินะคะ ด้วยการที่เราใช้สี ใช้สีดอกสีใบที่มันกลมกลืนกันเข้ากันนะคะ เพราะงานบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นจะต้องละเอียดมากหรือว่าเป๊ะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป๊ะมากละเอียดมากทุกขั้นตอนนะมันจะทำให้เราเครียดกับการทำงานนะคะ อันนี้ก็ถักผิดนะ ถักผิดมันก็ มันก็ดูแบบไม่ได้ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะคะ พอเราไปประกอบเดี๋ยว มันก็จะสวยเองนะคะ อันนี้ก็ลองทำดูนะ อันนี้ใบดาวเรืองนะคะ หรือจะไปใช้กับ ใบอื่นๆ ไปประกอบกับดอกอื่นๆก็ได้นะคะ ก็คือ เราจะดู ความเหมาะสมของดอกนะคะ หรือเราจะใช้สีอื่นใช้ไหมตัวอื่นก็ได้นะคะ ถ้าราคาขายถ้าถามว่าราคาจะตั้งที่เท่าไหร่ ให้ตั้งที่ราคาสิบบาทขึ้นไปนะคะ ในการขายใบนะคะ ก็จบคลิปทำใบ ดาวเรืองไว้เท่านี้นะคะ